สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่แมวเนี่ยมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่จะได้ขึ้นเครื่องบินกลับเมืองไทยแล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าวันเวลาเนี่ยผ่านไป 2 ปีกว่าแล้วนะคะ ที่แมวไม่ได้ไปเมืองไทยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยแมวเนี่ยจะบินกลับเมืองไทยประมาณปีหนึ่งประมาณ 3 ครั้งนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ประมาณ 3 ครั้งบางปีก็อาจจะบินน้อยหน่อย 2 ครั้ง หรือว่าบางปีมีธุระบินบ่อยหน่อยก็อาจจะบินประมาณ 5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยแมวกับอาดี้เนี่ยจะไปพักผ่อนที่เมืองไทยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ แล้ววันนี้นะคะอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็เตรียมตัวที่จะออกบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวแมวพาทุกๆคนไปดูนิดนึงนะคะอุ้ยตายละ คลิปตัวเองดังขึ้น <laughs> ก็ตอนนี้นะคะบรรยากาศในบ้านของแมวนะคะ ก็เนาะคริสต์มาสนะคะแล้วก็แต่งบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มีความน่ารักของบ้านของเราอยู่นะคะแล้วก็มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่แมวจัดกระเป๋านะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะนี่เห็นไหมคะ กระเป๋าก็จะเป็นแบบวางกันเต็มอยู่นะคะนั่นเป็นชุดนอนนะคะ ที่จะเอาไปด้วยนะคะ ก็หมวกนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าใบนี้นะคะจะเอาไปเที่ยวเมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะ เพราะว่ากระเป๋าใบใหญ่เนี่ยอาดี้เขาได้เอาไปข้างล่างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแมวนะคะจะเดินทางไปที่ซูริก Main Station นะคะ แล้วก็จะไปตรวจโควิดนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ ติดตามกันไปด้วยนะว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแมวเองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากนะคะ แมวจะ door to door เลยนะคะ ตั้งแต่ออกจากบ้านที่นี่นะคะ แล้วก็ไปถึงกักตัวที่กรุงเทพด้วยนะคะอดีคะ
ใช่ครับ
Say สวัสดีนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ How are you feeling คะ Going to Thailand soon?
ใช่ feeling strange ครับ
Feeling strange, right?
Excited and excited ใช่ครับ
Yes. Excited ค่ะ We are excited นะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมากนะคะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวแมวนะคะจะค่อยๆบันทึกเรื่องราวนะคะ ในการเดินทางกลับบ้านครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือไหนจะต้องเนาะตรวจโควิด ไปเจอด่านตรงนั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องกักตัวด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ระหว่างทางมาเจออะไรบ้างเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ อย่าพลาดนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะไปตอนนี้เราออกบ้านกันนะคะ แล้วก็ไปเตรียมตัวตรวจ PCR test ไหมคะ I have to go to PCR test.
ใช่ you have to go to
COVID test Juice here and Josh here.
yeah.
See you later ค่ะ See you later.
ใช่ครับ
หลายๆคนนะคะเคยสอบถามแมวนะคะ คนไทยในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยว่าน้องแมวคะพี่แมวคะเวลาเราจะไปตรวจเอา PCR test นะคะ หรือว่าโควิดเนี่ยเราจะไปเอาไปตรวจที่ไหนนะคะ แมวเนี่ยสะดวกที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาสนามบินซูริกนะคะ แมวก็แนะนำให้มาตรวจที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ซ้ายมือนี้จะเป็น ออฟฟิศนะคะ Ticket Office นะคะของ SBB นะคะ แล้วก็ ตรงนั้นนะคะก็จะมีงานคริสต์มาสนะคะ ข้างบนนี้ค่ะ คุณแม่นางฟ้านะคะ ที่นี่เขาไม่ได้ตรวจเฉพาะคนสวิสนะคะ นักท่องเที่ยวก็สามารถตรวจได้นะคะแอนติเจนนะคะ ราคานี้นะคะ 25 ฟรัง PCR test นะคะ ก็ 99 ฟรังนะคะ หลักการตรวจนะคะทุกคนค่ะ ใครที่จะมาเที่ยวแล้วไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าสแกนบาร์โค้ดนี้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียน แล้วก็รอรับคิวเข้าไปตรวจในนี้เลยค่ะ แป๊บเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะ แมวก็ได้ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ สายการบินที่แมวใช้บริการครั้งนี้นะคะ ก็คือการบินไทยนะคะ รักคุณเท่าฟ้านะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายช่วงเช็คอินให้เห็นเลยนะคะ เพราะว่ามันรวดเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ แล้วก็แมวจะบอกกับทุกคนว่า อาดี้ ไม่ได้บินพร้อมแมวนะคะ เพราะว่าอาดี้เนี่ยยังจะต้องทำงานต่ออีก 1 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าอาดี้เนี่ยมีวันหยุดเหลือในปีนี้เนี่ย3 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นก็ แมวจึงจะไปก่อนนะคะ แมวก็จะไปลันลานะคะ เจอเพื่อนสาวต่างๆนะคะ เจอเพื่อน เจอ พี่นะคะ เจอเจ้านายเก่านะคะ เจอคุณหมอ เจอโอ๊ยคือเยอะแยะมากมายไก่กองเต็มหมดเลยนะคะเพื่อนๆแมวที่แมวรอคิวที่จะเจออยู่นะคะ ก็จะไป enjoy กับเพื่อนๆ enjoy eating กันก่อนนะคะ แล้วก็ อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะอาดี้ก็จะตามเราไปนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแมวนะคะก็จะเข้าไปข้างในนะคะ จะผ่าน security check นะคะนี่ค่ะ สนามบินซูริก Airport นะคะ ตอนนี้คน โล่งๆแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วนะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวแมวขอเข้าไป security check ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแมวจะถ่ายข้างในอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยกันนะคะ มาเดินทางกลับเมืองไทยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
It's so sad to have to leave. Enjoy this wonderful trip. Just one more time.
Endstation. Bitte alle aussteigen. The train is arriving at the final station. Please disembark. La navette arrive en gare. Veuillez descendre. Goodbye. Au revoir. Auf Wiedersehen.
ถึงแล้วนะคะ เหมือนที่แมวเคยทำ คลิปแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะบินออกจากซูริกกลับเมืองไทยนะคะ เราจะต้องบินมาที่ gate E นะคะ gate E เนี่ยจะต้องนั่งรถไฟมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบเพลิน ใครกินนั่นกินนี่เพลิน อย่าลืมเลยนะคะ ต้องมาให้ทันเวลาด้วยนะ ตอนนี้นะคะแมวก็ boarding แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเครื่องไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องถอดคอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปใส่แว่นแทนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาสก์ด้วยนะคะ ให้มันหนาแน่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวใน aircraft นะคะ ในเครื่องบินเนี่ยแมวอาจจะไม่ได้ถ่ายทำนะคะ แต่ว่าแมวจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังทีหลังก็แล้วกันนะคะ ว่าประสบการณ์การบินในครั้งนี้การกลับเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Thailand ตอนนี้นะคะ แมวก็มาถึงกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางมา 10 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมก็ดูจากผิวหน้าได้นะคะ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะคะ ว่าเหนื่อยไหมนะคะ ได้นอนไปน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงอะคิดว่านะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมากนะคะ ที่ได้กลับมาเมืองไทยหลังจากที่ไม่ได้กลับมา 2 ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ ทั้งที่ไฟลท์เนี่ยดีมากนะ แต่ว่าเราเนี่ยตื่นเต้นเองนะคะ ก็หาเล่นเกมบ้าง ดูหนังดูละครไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย การบินไทยก็บริการเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะอัปเดตกันนิดนึงเลยก็ได้นะคะ ว่านักท่องเที่ยวชาวสวิสนะคะ เยอะแล้วนะ มาเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกๆคนค่ะ welcome ทุกๆคนนะคะ สู่ห้องพักกักตัวของแมวนะคะ 1 คืนนะคะ 1 วันนะคะถ้วนๆนะคะ เดี๋ยวแมวจะพาทุกๆคนมาเดินดูนะคะ ว่าทุกๆคนน่ะชอบโรงแรมที่แมวเลือกหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ปากประตูเลยนะคะ เริ่มจากประตูก็เริ่มจากประตูจริงๆเลยนะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับบันไดนะคะ แบบนี้นะคะ ห้องพักของแมวนะคะ เป็นห้องชั้นครึ่งนะคะ ก็ข้างล่างนะคะ สามารถที่จะเก็บของได้นะคะ แล้วก็ สัมภาระต่างๆนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องยกขึ้นมานะคะ ยกเฉพาะที่ใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเข้าอีก ประตูนึงนะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นมาประตูนี้ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยประตูนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่เอาไว้แบบให้พนักงานนะคะ เอาของมาส่งเราอะไรอย่างนี้ พี่ๆพนักงานก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ใส่รองเท้านะคะ นี่ก็ห้องโถงนะคะ บริเวณทางเข้านะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมุมแบบว่าชำระล้างเบาๆนะคะ ครัวเบาๆนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าคือแมวอยู่แค่คืนเดียวนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ โต๊ะหนังสือนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะคะ ก็อาจจะอยู่ต่อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าย่านเนี่ยแมว คุ้นชินเลยนะคะ ที่ทำงานเก่าแมวอยู่แถวนี้นะคะ นี่ก็เป็นโซฟานะคะ แล้วก็มีดอกบัวที่เหมือนซาลาเปานะคะ คิดแล้วคิดอีกว่าใช่ซาลาเปาไหมนะคะ สรุปคือ อ๋อ เป็นดอกบัวนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เป็นซาลาเปาเนี่ยก็คงจะ คว้าเลยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ตอนนี้หิวมากนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณห้องนะคะ นี่เป็นเตียงของแมวนะคะ มี2หมอนคิดถึงอดีจังเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็เนาะ ก็ต้องนอนกันไปนะคะ คืนหนึ่งนะคะ มีน้องหมีด้วยนะคะ แล้วก็มาดูห้องน้ำก่อนที่จะไปชมวิวนะคะ แตกๆของกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมห้องน้ำกัน นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีทั้งอ่างแช่ตัวนะคะ วันนี้ต้องแช่นิดนึงดีกว่า แล้วก็มี อาบน้ำแบบฝักบัวด้วยนะคะ ปิดประตูได้นะคะ แต่ว่าเราก็ อาจจะยังไม่ปิดนะคะ เพราะเราอยู่คนเดียวนะคะ ไม่รู้จะปิดไปไหนนะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมล้างหน้าล้างตานะของเรานะคะ ก็หน้าเหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยวก็ต้องล้างหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน หน้ามันฟันยางอ่ะเจ้ากำมือว่าท้องว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นส้วมนะคะ ธรรมดาปกตินะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ มากไปกว่านี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวแมวนะคะ จะพาทุกๆคนนะคะ มา รับชมวิวนะคะ แมวว่าชอบมากนะคะ คือแมวว่าคนที่ชอบห้องสว่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นไงบ้างคะ อันนี้อาคารอะไรเอ่ย อันนี้ จำไม่ได้ เพราะว่า <laughs> แมวถนัดแต่ถนัดอโศกนะคะ อันนี้คือสุขุมวิทมาแล้วเนาะ ก็อย่างว่าค่ะ ก็อาจจะมีความแบบ สับสนนิดหน่อยนะคะ แล้วประกอบกับว่าเราก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยนานนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยชอบมากเลยค่ะ ชอบเป็นวิวแบบว่าเป็นวิวตึกวิวอะไรอะไรแบบเนี้ย ดูเป็นแบบกรุงเทพกรุงเทพเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่มีทีวีด้วยนะ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ในด้านนี้นะคะ นี่เลยค่ะ กรุงเทพกรุงเทพค่ะทุกคนค่ะ โรงแรมที่แมวพักนะคะ มีชื่อว่า สุขุมวิท 31 นะคะ หรือว่า S31 นะคะ แมว ไม่รู้ว่าจะ recommend ได้ไหมนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมาพักเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ส่วนตัวแมวคิดว่ามันสะดวกสบาย เพราะว่าแมวว่าเอาแยกอโศกว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายโรงแรมนะคะ บริเวณแยกอโศกนะคะ แต่ว่า แถวนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่โรงแรมจะแพงนะคะ แต่โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ไม่แพงมาก แล้วก็ มันเหมาะกับการกักตัวคืนนึงวันนึงอะไรอย่างเงี้ย แมวก็เลยคิดว่าแบบที่นี่แหละโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอาดี้ตามมานะคะอาดี้ก็จะมาพักที่นี่กับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาดี้ก็จะต้องมากักตัวก่อนเนาะ แล้วก็ อาจจะได้เจอแมวอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องกักตัวอยู่ในโรงแรมนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ มาทำการตรวจโควิดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผลเราเป็นลบนะคะ ภายใน 10 ชั่วโมงนะคะ เมื่อกี้พี่พนักงานแจ้งไว้นะคะ ภายใน 10 ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถที่จะออกไปท่องเที่ยวได้เลยนะคะ ส่วนตัวแมวเนี่ยอาจจะต้องพักผ่อนก่อนนะคะ ไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็แมวมีนัดทำฟันกับคุณหมอด้วยนะคะ อาจจะต้องทำธุระส่วนตัวของตัวเองนะคะ ให้เรียบร้อยดีก่อนที่อดีจะมานะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปเที่ยวที่ยังไม่บอกดีกว่า ถ้าบอกเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น ถ้าบอกเดี๋ยวจะไม่ติดตามไง ถึงตรงนี้แล้วต้อง Subscribe กันด้วยนะคะ มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยรับรองว่าแมวก็จะพาไปเที่ยวแบบหลายๆที่นะคะ พาไปเที่ยวมากสุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เพราะว่า เวลาที่แมวจะต้องให้กับครอบครัวเวลาที่แมวจะต้องให้กับเพื่อนๆแมวเนี่ยก็จะต้องมีด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าเพื่อนๆแมวแล้วก็ครอบครัวแมวเนี่ยก็ติดตามช่องทางนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นทุกคนก็จะทราบว่าถ้าเกิดไปเที่ยวกับแมวนะคะก็จะต้องมีการแบบน้องเมาส์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นแบบหลักๆเลยของช่องเรานะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามกันไว้ด้วยนะคะแล้วเวลาแมวอยู่กับเพื่อนเนี่ยจะกรี๊ดกราดเหมือนชื่อช่อง Swiss Sweet กรี๊ดกราดหรือเปล่านะคะก็ต้องมาติดตามกันนะคะเพื่อนสาวเนี่ยรอพบเจอมากมายก่ายกองเลยนะคะแล้วก็มีน้องสาวพี่สาวนะคะเยอะแยะมากมายนะคะรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็พี่สาวนะโอ้โหคือแบบ แมวอ่ะก็คิดถึงญาติด้วยนะคะก็จะพยายามเจอญาติได้มากที่สุดเท่าที่จะเจอได้นะแต่ว่าเวลามันจำกัดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยก็ติดตามแมวดูกันแล้วกันนะคะว่าทำไมแมวถึงเป็นคนแบบนี้นะคะทำไมแมวถึงเป็นคนที่มีความคิดความอ่านแบบนี้นะคะก็ครอบครัวของแมวนะคะแล้วก็เพื่อนๆของแมวหลายๆคนเนี่ยหล่อหลอมให้แมวเป็นคนแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วพวกเขาเหล่านั้นนะหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนิสัยใจคอจะเป็นยังไงน่ารักไหมนะคะก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาสั้นๆนะคะแล้วเดี๋ยว เย็นนี้นะคะหรือว่าไม่งั้นก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าแมวอาจจะมาเล่านะคะบอกต่อกับคนที่อยากจะรู้นะคะว่า เข้ามาใน ประเทศไทยเนี่ยในเฉพาะช่วงที่มีโควิดแบบนี้เนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วมีเอกสารอะไรบ้างแล้วเขาตรวจละเอียดแค่ไหนอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะก็จะเอามาเล่าให้กันฟังต่อไปนะคะตอนนี้เหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวขอไปล้างหน้าล้างตานะคะแล้วก็อาบน้ำนะคะอาจจะนอนหลับสักงีบหนึ่งนะคะตอนนี้เป็นเวลา 7:45พอดีเลยเป๊ะนะคะมาถึงโรงแรมนะก็ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ถึงไทยแลนด์แล้วนะ เย้